สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดแรมโบ้ปลายตัดเฉียงนะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆตัวนี้เป็นมีดนอกมีดนำเข้า เป็นเหล็ก ดี ซี ห้าสิบสาม นะครับโอ้โหเหล็กตัวนี้นะเหล็กดีเหล็กเทพเลยนะครับ ดี ซี ห้าสิบสาม มามาดูดีกว่ามาดูรายละเอียดกันเลยครับนี่ โอ้โหนี่ ดี ซี ห้าสิบสาม นะครับ ราคาแค่หกร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปดจุดสอง นิ้วส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่สองนิ้วสันหนา ห้าจุดห้า มิลเกือบเกือบหกเลยตัวนี้นะครับเกือบเกือบหกมิลเลย สวยงามมากๆครับนี่ครับโลโก้ติดตรงนี้ครับ ดี ซี ห้าสิบสาม ชุบแข็งอยู่ที่ หกสิบเอ็ด Rockwell หรือว่า หกสิบเอ็ด เอช อาร์ ซี เนี่ยครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้พยุงเวียดนามครับ โอ้โห สวยงามมากครับ สวยงามมากหกร้อยบาทนี้ได้ซองหนังด้วยนะครับ นี่มาดูซองหนัง ซองหนังนี่อย่างสวยเลยครับนี่ นะ นี่ ไม่แข็งไม่นิ่มกำลังดีครับเนี่ยเนี่ย กำลังดีนะกำลังดีเป็นซองแบบเปิดหลังนะครับนี่ สวยงามมาก สวยงามมากซองหนัง เฉพาะซองหนังบ้านเราก็สี่ห้าร้อยแล้วนะครับ ถ้าไปจ้างเขาทำแต่นี่ได้มีดและเป็นเหล็กต้านสนิมด้วยนะครับ เหล็กต้านสนิม ดี ซี ห้าสิบสาม เหล็กต้านสนิมนะครับใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายสนิมขึ้นช้า นะ คนไหนสนใจทักทายมาได้ครับหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ